พิธีอัญเชิญและแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเขาคันทอง หมู่ที่สิบ ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาประชาคมบ้านเขาคันทอง หมู่ที่สิบ ตำบลน้ำรึม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้มีการจัดพิธีอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีการจัดรูปขบวนแห่อัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทาน และได้มีการแห่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน จนถึงศาลาประชาคม โดยภายในขบวนจะประกอบไปด้วยเงินขวัญถุงพระราชทาน เครื่องสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเขาคันทอง เมื่อได้มีการเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณพิธี ได้มีการนำขึ้นประจำปรำพิธี และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเขาคันทอง หลังจากนั้นได้มีการรับชมการแสดงทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมดสองชุด หนึ่ง คือการรำประกอบเพลงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และ สอง คือการแสดงดนตรีอังกะลุงของชมรมดนตรีบ้านเขาคันทอง นายสมพงษ์ ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอเมืองตาก เป็นประธานในพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน โดยมีการเปิดกรวยถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งกล่าวคำถวายราชสดุดี และกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล และต่อมาได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นายเกียรติศักดิ์ กลิ่นหอมอุทิศ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านเขาคันทอง ได้นำกล่าวกฎชุมชนเข้มแข็ง นางฐานิตหลำคำ พัฒนาการอำเภอเมืองตาก ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังกล่าว หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมงานได้ขึ้นแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจัดให้มีการแลกธนบัตรใบละห้าร้อย แลกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ธนบัตรใบยี่สิบ แลกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และธนบัตรใบละสิบบาท แลกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หลังจากนั้นได้มีการเก็บภาพร่วมกัน ขอบคุณค่ะ